สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ และสวัสดีชาวราศีมีน เดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันนะครับ กับชาวราศีมีนนะ เปิดไพ่4ใบ ชาวราศีมีน จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูใบที่1กันก่อน ราชินีไม้ ใบที่2 The Star ใบที่3เป็น7ไม้ ใบที่4เป็น4ถ้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวเจ้าชะตาเป็นอย่างไรราศีมีน คนราศีมีน เหมือนอารมณ์ของคุณนะ เหมือนใครทำอะไรก็แล้วแต่แล้ว มันไม่ได้ดั่งใจ อารมณ์ของคุณนะตอนนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ เหมือนใครๆก็ทำอะไรไม่ถูกใจคุณสักอย่างหนึ่ง 2 1แล้วนะ 1คือไม่ถูกใจ ไม่มีใครทำอะไรถูกใจ ไอ้การทำว่าไม่ถูกใจนี่คือเหมือนมาตรฐานนะ มาตรฐานในความรู้สึกของเราสูงมาก แล้วมาเจอคนที่ไม่รับผิดชอบ มันจะหงุดหงิด เนี่ยประมาณนี้นะ เจอคนไม่รับผิดชอบแล้วจะหงุดหงิด แล้วก็ราชินีไม้ มันเหมือนแบบ ทำอะไรแล้วต้องรอนาน หรือคุณรออะไรสักอย่างเนี่ย หงุดหงิดด้วย รอนานด้วย มันเป็นแบบนั้นนะ ทั้งนานแล้วก็ ทั้งนานและหงุดหงิด เพราะอะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใบที่2 The Star ช้าไง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันเหมือนว่าคุณอยากจะทำให้มันเสร็จๆอะ แต่ ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ ในสภาวะที่แบบ โอ้โห ช้า The Star กว่าจะตัก กว่าจะทำ กว่าจะอะไร โอ้โห อืดอาดยืดยาดอะ แล้วต้องมารอนานแล้วหงุดหงิด นะ ราศีมีนนะ บางครั้งคุณอยากจะลงมือทำเอง เจ็ดไม้ ไม่ได้ดั่งใจเลย โห ชักช้าเหลือเกิน ฉันจะลงมือทำด้วยตัวเอง นะ ใบที่ 4 บทสรุปทิศทางในอนาคต คุณขอคิดดูก่อน ในเมื่อคุณจะทำเองจะลงมือทำด้วยตัวเองแล้วอะ คุณก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครๆอีกเลย คือสี่ใบเนี้ยมันเป็นอารมณ์เหมือนว่า ทำไมฉันต้อง เหมือนใช้ใครก็แล้วแต่แล้วรู้สึกไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดช้า มันช้ากว่าจะสำเร็จเดอะสตาร์กว่าจะสำเร็จมันช้า นะมันอยู่ในตำแหน่ง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมันช้ามากๆเลย ใบที่3คุณตัดสินใจลงมือทำเองเลย แต่การที่คุณลงมือทำอะ เจ็ดไม้ มันมีความยากลำบาก มีความเหนื่อย แต่คุณเป็นคนจริงจังไง ขอให้มาเถอะสู้ได้ไม่หวัดไม่ไหวสู้ได้ ในอนาคตเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอันใกล้ๆเนี้ย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น อันใกล้ๆเนี้ย สี่ถ้วย จะไม่ขอร้อง ให้ใครมาช่วยอีก ไม่ว่าใครจะยื่นมือมาช่วย คุณก็จะปฏิเสธ สี่ถ้วยมายื่นถ้วยมาให้แล้วคุณก็ ไม่เอาอะฉันทำเองดีกว่า ให้อะไรมาก็ไม่รู้ฉันทำเองดีกว่าเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับ การงานบอกไว้เลยงานช้า กว่าจะมาถึงตัวคุณช้า คุณต้องลงมือทำบีบงานเองต้องเหมือนคุณต้องทำเองเกือบทั้งหมด ทำเองหลายอย่างเลย การเงินก็เหมือนกันอยู่ในสภาวะช้า ทุกอย่างความรักก็ช้าด้วยมันเป็นอะไรที่มันแบบโอ้โหค่อยๆเป็นค่อยๆไปขนาดความรักยังช้าคุณต้องเป็นฝ่ายไปจีบเขาหรือฝ่ายเดินหน้าลุย ถ้ารอเขานะไม่มีหวังเขาไม่มามองคุณแน่เลยคุณต้องเป็นฝ่าย เดินเกมรุก การงานคุณก็ต้องเดินเกมรุก เจ็ดไม้ การเงิน ไม่ได้เงินได้มาง่ายๆเลยคุณต้องเสียเหงื่อ ออกแรงก่อนถึงจะได้ ความรักนี่ไม่ต้องพูดถึงอะไรต้องจีบเขาก่อน นะ ราศีมีน คุณ อารมณ์ตอนนี้เหมือนคุณจะ ทำอะไรด้วยตัวเองอะหลายๆอย่าง ไม่พึ่งพาอาศัยใคร แต่สิ่งที่ทำคุณต้องรู้จริง คุณต้อง มีความรู้จริงมีฝีมือเป็นทักษะ ที่อยู่ติดตัวคุณมา ถึงจะทำสำเร็จ แต่ราศีมีนถ้าคนที่นั่งฟังอยู่กับผมเนี่ยนั่งฟังผมคุยอยู่ตรงนี้ คุณทำได้คุณมีฝีมือ คุณก็นึกอยู่ในใจแล้วว่างานแค่นี้ที่ทำอยู่เนี่ยสบายสบาย ทำเองได้ไม่ต้องรอคนอื่น เพราะว่าราชินีไม้ตัวคุณเองเป็นนักบริหารนักจัดการ นะนักบริหารนักจัดการ คุณวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าคุณจ่ายงานให้ไปเมื่อไหร่ ลูกน้องบริวารคนใกล้ชิดเขาจะไม่เข้าใจคุณ เขาก็จะเป็นของเขาแบบนั้นแหละ ถ้าคุณอยากจะให้ทุกอย่างมันลงเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปตามแผนที่คุณวางไว้ช่วงนี้นะ มันอะไรอะไรมันจะไม่เป็นไปตามแผนนะ คุณอยากเสร็จเร็วๆอยากเร่งเวลา มันก็เหมือนว่าเวลาที่คุณเร่งยิ่งเร่งยิ่งช้า นะอารมณ์นี้นะเพราะฉะนั้น ราศีมีนช่วงนี้นะ คือหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่ไปแต่ใจของคุณอย่าไปยึดติดอย่าไปคาดหวัง อันไหนทำเองได้ก็ทำอันไหนใช้คนได้ก็ใช้ ใช้ไม่สำเร็จก็หาคนอื่นต่อไปหรือว่าอาจจะทำเองก็ได้ หรือถ้าคุณมีความสุขกับการได้ลุยงานคนเดียว ถ้ามีความสุขกับการลุยงานคนเดียวโอเคคุณลุยเลย ทำให้เด็กมันดูทำให้รุ่นน้องมันดูเลยทำให้คนที่ไม่เป็นดูเลยว่าเฮ้ยงานแค่นี้เอง งานก็เป็นแบบนี้เอง ฉันลุยเองเลยเพื่อความถ้าเป็นความสุขของคุณนะ ทำได้เลย แต่ถ้าให้ดีเพื่อความสัมพันธ์ในองค์กร คุณทำเองได้แต่คุณอาจจะมีการสอนงานเข้าไปด้วยเพราะว่า ประสบการณ์ของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน ราชินีถือไม้ คุณมีประสบการณ์โชคโชนคุณเป็นหัวหน้างาน คุณมีความรู้แตกฉานในสาขาวิชานั้นคุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในอาชีพนั้น ประสบการณ์คุณมีมากกว่า ถ้าคนที่คุณเรียกใช้งานลูกน้องบริวารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาอยู่ในเลเวลที่ ต่ำกว่าคุณอะ ความคิดความอ่านอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่เท่าคุณ เพราะฉะนั้นนะ ราศีมีน คุณใช้เขาได้เท่าที่จำเป็น คุณต้องวางแผนการใช้คน เนี่ยสิ่งนี้แหละถ้าคุณอยากให้งานมันเร็วนะ ไม่อยากให้มันช้านะ คุณต้องวางแผนเลยว่าใคร มีความสามารถอะไรบ้างเฉพาะตัวแล้วคุณใช้เขาแค่นั้นอย่าไปใช้เขามากกว่านี้ นี่แหละแผนที่คุณต้องทำนะตอนนี้นะคุยกันแบบไกลๆคุยกันแบบอนาคตถ้าเป็นเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าใช้ จมูกคนอื่นหายใจเนี่ย keyword อยู่ประมาณนี้เลย ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ทำเองดีกว่า เพราะว่าอะไร สี่ถ้วยบ่งบอกมาแล้วถ้าคุณรับความช่วยเหลือจากคนอื่นมันจะมีในเรื่องของบุญคุณเข้ามาทันที ซึ่งตัวคุณเองแล้วก็ไม่อยากจะไปผูกมัดไม่อยากจะไป เอาบุญคุณอะไรจากใคร เดี๋ยวจะกลายมาเป็นปัญหาในทีหลังว่าตอนนั้นก็ช่วยเหลือตอนนี้ก็ช่วยเหลือแล้ว พอมาถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในสภาวะติดค้างบุญคุณ ทำเองดีกว่านะทำเองปฏิบัติหน้าที่เอง ทุกอย่าง เชื่อมั่นในตัวเองคุณทำได้ แล้วเผลอๆนะ อีกไม่กี่วัน จะมีคนมาขอร้องขอความช่วยเหลือจากคุณ อารมณ์มันเป็นแบบนั้นเลยนะมีคนมาขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณปฏิเสธคุณก็ต้องหาหนทางการปฏิเสธถ้าคุณไม่อยากจะรับสี่ถ้วย มันก็ต้องออมชอมรอมชอมใช่ไหมรอมชอม ถ้าคิดจะไม่ช่วยเหลือ ถ้าคิดจะไม่ช่วยเหลือ อย่าแข็งจนเกินไปและอย่าอ่อนจนเกินไปคุณต้องเตรียมหาวิธีเอาตัวรอด เพราะคุณปฏิเสธไปทีคุณทำงานกับคนหมู่มากแล้วคุณทุกอย่างคุณลุยเองหมด แต่บางคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณอะไรเงี้ย มันอาจจะกลายทำให้การที่คุณไม่ช่วยเหลือเขาว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ผิดใจกันได้ แต่ราชินีไม้ก็บอกแล้วคุณ บริหารจัดการเองเป็น คุณเก่งคุณมีความสามารถ รอนิดรอหน่อยได้ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำด้วยความสามารถของคุณเอง ถ้าคุณไม่รีบ ถ้าคุณไม่รีบถึงความสำเร็จในอนาคตที่กำลังจะเข้ามา ผมขอแนะนำว่าคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆสะสมค่อยๆสร้างประสบการณ์ มันต้องใช้ความมานะอุตสาหะอะไรเงี้ยตาม keyword ของ The Star เลย หลักอะไรนะน้ำซึมบ่อทรายเก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยประมาณนี้แหละหลักการของชีวิต ชาวราศีมีนแต่ประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะตอนนี้ เป็นราชินีไม้อะความสำเร็จคุณมาระดับหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดสุดยอดที่คุณเขาเรียกว่าจุดที่คุณคาดหวังไว้อะบันไดสูงสุดเก้าอี้สูงสุดที่คุณ วาดฝันไว้ว่าคุณจะนั่งตัวนี้ความสำเร็จที่จะมาถึง มันมีแน่ แต่ใช้เวลานิดหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่จะขอคุยกับราศีมีนก็คือเรื่องของความกดดัน อย่ากดดันตัวเองและอย่าให้คนอื่นมากดดัน ไอ้คำว่าอย่ากดดันตัวเองอันนี้เข้าใจได้ เพราะมันเป็นในเรื่องของจิตใจเราอยู่ในภาวะตัวเราเอง จะคิดให้มันกดดันก็ได้หรือคิดให้มันไม่กดดันก็ได้แต่ให้ระวังเรื่องการกดดันจากบุคคลอื่น เก่งนักใช่ไหม มันก็จะมีเรื่องของ ความไม่ชอบเข้ามาละเก่งดีนักสั่งงานเยอะๆเลยอะไรเงี้ยหรือคนขัดแข้งขัดขา อันนี้ต้องระวังให้มากๆระวังให้มากๆ แล้วก็เรื่องของให้ระวังเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ บางครั้งก็อยากจะปฏิเสธ อะไรไปซะหมด รับได้ก็รับรับไม่ได้ต้องหาวิธีการปฏิเสธนะครับ อย่าแข็ง อย่าแข็งโป๊ก ราชินีไม้เนี่ยจะ ราชินีไม้จะต่างกับราชินีดาบนิดหนึ่งถ้าเป็นราชินีดาบ ฟันทันทีเป็นคนแข็งแข็ง แต่ราชินีไม้ในตัวคุณมีศิลปะการพูดคุยการเจรจาการต่อรองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาสิ่งนี้ในตัวคุณ มาใช้เป็นประโยชน์ โอเคนะครับ จบแล้วนะกับชาวราศีมีน ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ